อ๋อพี่ที่พี่เล่ามาเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ เออ แล้วพี่ได้ถ่ายไว้ไหมอ่ะ พอดีว่าอยากเห็นภาพอ่ะ เรื่องอื้อฉาวของเพื่อนพี่ อือหือ ไม่อยากจะนึกสภาพตอนที่พี่เล่าเลยเนาะ ไม่อ่ะ แต่แน่นอนสิ ว่าพวกเธอต้องได้ดูแน่นอน แต่ว่าขอวิดีโอจากเพื่อนพี่ก่อนนะ เอาดูเลย Oh my god อะไรวะเนี่ย กินอะไรกัน เปล่าค่ะ โอเคงั้นไปแล้วนะ เออ จริงด้วย แล้วรู้ไหมว่าวันเนี้ยพี่ขโมยอะไรมา อะไรอ่ะ โอ้โหทั้งสองคนยังหน้าแดงไม่หายเลยนะ อ่ะเดี๋ยวพี่บอกก็ได้ นี่คือโทรศัพท์ของโมเมจ้า พี่ขโมยมันมา โอเค เอาเรื่องอื้อฉาวเนี่ยลง ไอ จี ลง Twitter ลงเฟซ ลง TikTok ลง YouTube ซะดีกว่า ฮ่าฮ่าฮ่าสะใจละ ที่บ้านโมเม เอ้าแย่แล้ว ฉันลืมเอาโทรศัพท์กลับบ้าน เอ๊ะ แต่ฉันเช็คแล้วนี่นา แสดงว่ามีคนขโมย ไม่นะ พ่อด่าฉันแน่เลย สะใจว่ะ รอมันนานละ เอ้า ไออุ่นมาทำไมเนี่ย กำลังจะหลับเลย บุกทำไมเนี่ย หนูขอนอนด้วยได้ไหมอะพี่ มีอะไร เมื่อกี้ตอนหนูนอน หนูเห็นอะไรบางอย่าง ลุกมากินน้ำดีกว่า ใครอ่ะ เอ้า หายไปไหนซะแล้วว่า ไม่ใช่แล้ว พี่ม่อน พี่ม่อนเปิดประตูเร็วๆสิ เฮ้ย จะมาก็มานอน เปิดประตูให้หน่อย เสียงพี่ตาใช่ไหม ก็บอกให้เปิดประตูไง ถ้าไม่งั้น ตูจะเอามีดฟันประตู ก็ได้ ไม่ จะฟันก็ฟันไปสิ บอกแม่แน่ ตูไม่เปิดให้หรอก เฮ้ย ไอ้การ์ด เมื่อคืนแกเคาะประตูเหรอ ใช่ใช่เมื่อคืนน่ะพี่ตาดเคาะใช่ไหม พูดเรื่องอะไรเนี่ย หนูไม่รู้เรื่องเลย ฝันหรือเปล่า ใครมันจะบ้าฝันสองคนเหมือนกันล่ะ เออ หรือว่าแกละเมอ แล้วแกก็บอกว่าถ้าไม่เปิดจะเอามีดฟันประตู หนูไม่รู้ แต่หนูไม่เคยละเมอหนักขนาดนั้นนะ เอาเมื่อไหร่จะไปโรงเรียนกันเนี่ย แล้วเลมอนไปส่งน้องด้วยนะ โอ้ หนูไปส่งน้องเกือบทุกวันเลยนะ แม่ก็มีเวลาทำไมไม่ส่งน้องอ่ะ ไปเร็วๆเจ็ดโมงครึ่งแล้วเนี่ย อาทิตย์เนี้ยได้กินชาบูด้วยดีใจมากเลย ใช่ ไอ้ตาร์ทถ้าแกไม่ไปฉันจะทิ้งแกไว้ตรงเนี้ยแหละ เรื่องของตู ฉันไม่สนแล้วนะฉันไปละ แม่ พี่ม่อนกับไออุ่นน่ะไม่รอหนูเลย เอาเลมอนทำไมไม่รอน้องล่ะ แล้วไออุ่นน่ะไม่รอพี่เขาเลย เอ้า ก็มันไม่ยอมเดินตามมาเองอะสตาร์ทฟ้องเก่งจังเลยนะแกอะพี่ไม่รอแล้วมากล่าวหาฉันอย่างนี้ใช่ไหม ได้ พี่ม่อน ช่วยด้วย หนูรู้สึกว่าหนูขยับไม่ได้ ไอ้ตาร์ทแกจะร้องเพลงนี้ทำไม หุบปากไปเลย แกก็รู้อยู่ว่าน้องมันกลัว ฉันหยุดก็ได้ เพราะฉันจะเก็บเสียงไว้ร้องเองไงล่ะ ถอยไปฉันจะเดิน พี่ม่อนดูดิ พี่ตามันเป็นไรของมันวะ แล้วฉันจะรู้ไหมล่ะ มันยิ่งบ้าๆบอๆอยู่เนี่ย พี่ม่อน อยากดูคลิปจากกล้องวงจรปิดอีกจังเลยอ่ะ ภาพติดตามาก ทำไมอ่ะ จะดูทำไมก่อนนะ แกดูมาบ่อยแล้วนะ ฉันให้แกดูจนแบบแบตหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ผีอยู่อยู่ข้างหลังพี่ม่อนน่ะ เฮ้ย หนีเร็วหนีเร็ว พวกแกจะไปไหน ช่วยด้วย เป็นอะไรกัน เอ้า หายไปไหนซะแล้วล่ะ อาก็บอกอยู่ว่าเล่นเสียงดัง ปลุกทำไมเนี่ย เออ คือ อ๋อ พอดีว่าพวกหนูขี้กลัวแล้วก็ขี้ตกใจค่ะ เมื่อกี้เจอแมลงสาบ มันบินมาเกาะหน้าพวกหนูค่ะ